สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาทำความรู้จักกับต้นพลับพลึง และเรียนรู้ว่า พลับพลึงที่เป็นไม้มงคลนั้นเป็นไม้มงคลในด้านใด อย่าลืมชมให้จบคลิปนะครับ ตอนนี้มาทำความรู้จักกับต้นพลับพลึงกันก่อนนะครับ พลับพลึงที่ปลูกกันทั่วไปในประเทศไทยพอจะแบ่งออกได้เป็น2กลุ่มนะครับ คือพลับพลึงที่มีขนาดใหญ่ต้นสูง 1-2 เมตรนะครับ กลุ่มนี้จะมีทั้งดอกสีขาวและสีม่วง อีกกลุ่มหนึ่งก็คือพลับพลึงขนาดเล็ก บางก็เรียกว่าพลับพลึงหนู หรือพลับพลึงตีนเป็ด กลุ่มนี้ต้นจะสูงไม่มาก สูงประมาณ 70 เซนติเมตรถึง 1 เมตร อย่างในคลิปนี้เป็นต้นพลับพลึงตีนเป็ด มีชื่อภาษาอังกฤษว่า spider lily โดยที่โคนของก้านชูเกสรตัวผู้จะแผ่ออกมาเป็นปีกคล้ายพังผืดของตีนเป็ดนะครับ เลยได้ชื่อว่าตีนเป็ดนะครับ ลักษณะของพลับพลึงนะครับ พลับพลึงเป็นพันไม้ที่ขึ้นเป็นกอ มีหัวอยู่ใต้ดิน ลำต้นที่เกิดจากการอัดตัวของก้านใบสูงประมาณ 30 เซนติเมตร นิยมขยายพันธุ์ด้วยวิธีแยกหน่อนะครับ มาดูใบพลับพลึงกันบ้างนะครับ ใบของพลับพลึงจะเป็นใบเดี่ยวมีสีเขียว ออกรอบๆลำต้นนะครับ ลักษณะใบแคบเรียวยาว ปลายใบค่อนข้างแหลม ดอกของพลับพลึงจะเป็นดอกช่อนะครับ แต่ละช่อจะมีดอกย่อยตั้งแต่ 5 จนถึง 20 ดอก ทยอยบานพร้อมกันคราวละ 4-5 ดอกต่อเนื่องกันไปจนหมดทั้งช่อ ดอกย่อยของแต่ละดอกจะมีกลีบดอกสีขาวเรียวยาว 6 กลีบนะครับ ก้านชูเกสรตัวผู้มี 6 ก้าน ลักษณะเรียวยาว ที่ฐานก้านชูเกสรตัวผู้จะมีลักษณะเป็นกลีบต่อเนื่องกันเป็นรูปถ้วย ห่อรอบปลายเกสรตัวเมียนะครับ ที่ปลายของเกสรตัวผู้นะครับ มีอับเรนูที่จะแตกออกปล่อยละอองเรนูในช่วงเวลาเย็นนะครับ เรนูจะมีสีเหลืองส้มนะครับ มองดูฟรุ้งฟริ้งสวยงามนะครับ ดอกของพลับพลึงที่ได้รับการผสมเกสรแล้วเนี่ยสามารถติดเมล็ดได้ และก็เมล็ดสามารถพัฒนาไปจนมีขนาดใหญ่ได้ แต่ไม่นิยมนำไปใช้เพื่อการขยายพันธุ์นะครับ พลับพลึงเป็นพืชที่ปลูกง่ายนะครับ การบำรุงรักษาง่าย มีอายุทนนานนับ10 ปีนะครับ ทนทานไม่ค่อยมีโรคแมลงรบกวน ดูแลง่ายนะครับ จึงเป็นพืชที่น่าปลูก ประโยชน์ของพลับพลึงตีนเป็ดนะครับ ในการเป็นไม้ตัดดอกนะครับ พลับพลึงตีนเป็ดนี้ก็จะสวยงามคล้ายกับดอกลิลลี่นะครับ สามารถตัดไปปักแจกันได้ ในด้านการจัดสวนนะครับ นิยมปลูกประดับแปลงหรือปลูกเป็นแนวรั้วต้นไม้นะครับ ในด้านการตกแต่งสถานที่เนี่ยสามารถปลูกเป็นไม้กระถาง แล้วนำไปตกแต่งในสถานที่ได้ดี เพราะสามารถที่จะให้ดอกได้แม้ประดับอยู่ในที่ร่มรำไรนะครับ คราวนี้มาถึงด้านความเชื่อเกี่ยวกับไม้มงคลของพลับพลึงกันบ้างนะครับ ปกติเวลาทำน้ำพระพุทธมนต์นะครับ เขาจะหั่นใบพลับพลึง แล้วใส่ลงในขันน้ำมนต์ หลังจาก ทำน้ำมนต์แล้วนำไปประพรม เชื่อว่า ขับไล่ผีสางนะครับ หรือสิ่งที่เป็นอัปมงคลนะครับ การปลูกพลับพลึงไว้ในบริเวณบ้าน เชื่อว่าจะช่วยแค่แก้เคล็ดนะครับ คือช่วยขับไล่สิ่งที่ไม่เป็นมงคล ช่วยให้ชนะสิ่งที่ไม่ดีทั้งปวงนะครับ อย่าลืมนะครับ หาพลับพลึงตีนเป็ดมาปลูกไว้ในบริเวณบ้านกันนะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง Lung supot เกษตรปลอดภัยด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ